ขายเสื้อยืดหรือทำเสื้อผ้าขาย แต่ไม่มีนางแบบนายแบบใช้ AI บน Capcut ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้หวานจะใช้ Capcut บนมือถือนะคะ ให้คุณเข้าไปที่แอป Capcut ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะในหน้าแก้ไขนะคะ เมนูแรกเราจะเจอกับปุ่มที่เขียนว่า Model AI ค่ะ ในเมนูแรกนะคะ ที่ชื่อว่าโมเดลเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราต้องการให้นางแบบหรือนายแบบของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ หลังจากที่คุณเลือกโมเดลที่คุณต้องการแล้ว เมนูถัดไปสินค้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะต้องอัพรูปเสื้อยืดหรือว่าชุดของเราลงไปค่ะ โดยหวานอยากจะแนะนำนะคะ ว่ารูปที่เราจะอัพขึ้นไปเนี่ยนะคะ สมมุติว่าเป็นเสื้อยืดนะ มันก็ควรจะเป็นเสื้อยืดที่เห็นสัดส่วนของเสื้อของเราอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อที่ AI เนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถที่จะเอาเสื้อของเราเนี่ยไปอยู่บนนางแบบได้เนียนที่สุดค่ะ หลังจากที่เราอัพรูปเสื้อของเราลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะทำการลบส่วนต่างๆของรูปนะคะ ให้เหลือเฉพาะเสื้อเราแบบนี้ค่ะ ในเมนูหลักนะคะ จะมีเมนูท่าโพสค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าต้องการที่จะให้นางแบบเนี่ยเขาโพสอยู่ในท่าไหนนะคะ หลังจากที่เราเลือกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากดที่ปุ่มที่เขียนว่าสร้างตรงนี้ค่ะตอนนี้นะคะนางแบบของเราเนี่ยก็สวมเสื้อยืดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคนะคะ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มส่งออกตรงนี้นะคะ เพื่อเซฟรูปได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีรูปนายแบบนางแบบสวมเสื้อยืดของเราแล้วค่ะ